humberly gonzalez บอกว่าโลกของวิดีโอเกมนั้นส่วนมากจะมีแต่ผู้ชายเป็นใหญ่ โอ้ Humberly ไม่รู้จักจิลวาเลนไทน์เหรอวะมึงไม่รู้จักลาล่าคอฟเหรอวะ เกมประสบความสำเร็จส่วนมากเลยอะตัวละครนำที่คนชื่นชอบแม่งเป็นผู้หญิงนะเว้ย Final Fantasy มึงไม่รู้จักน้องทีฟ้าล็อกฮาร์ดเหรอวะ โอเค สวัสดีนะครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง TALK CONTROL นะครับผมสำหรับ EP นี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึง เนื้อหาของประเด็นข่าวประเด็นหนึ่งเว้ย ซึ่งมันเกิดขึ้นประมาณ 2-3 วันที่ผ่านมานะ หลายๆคนถ้าได้ติดตามพวกแบบเพจเกี่ยวกับอัปเดตข่าวเกมหรืออะไรเงี้ยก็เห็นแน่นอนเขาแชร์กันลืมนะ แต่ เนื้อหาที่เป็นแก่นหลักๆที่เป็นประเด็นดราม่ากันน่ะก็อาจจะมีการแตกต่างกันบ้างนะ เดี๋ยวนี้ผมก็จะมาควบรวมเล่าให้ฟังแล้วก็พูดถึงต้นเหตุที่มาที่ไปให้ เพื่อนๆได้เข้าใจได้ฟังกันแบบง่ายๆแล้วกัน ประเด็นดราม่าที่ผมจะชวนทุกๆคนคุยในวันนี้มันคือเรื่องของตัวละคร Kay Vess ใน Star Wars Outlaws ของ Ubisoft เพื่อนๆแน่นอนเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีประเด็นแบบถกเถียงกันพูดติ ถึงรูปลักษณ์หน้าตาของตัว Kay Vess เนี่ย มาสักพักนึงแล้วนะตั้งแต่เกมออกเปิดตัวว่าเป็นตัวละครเอก แล้วมันดราม่าเพราะว่ามันเป็นการ motion cap จากนักแสดงที่ชื่อ humberly gonzalez นะครับซึ่ง Humberly เนี่ยเขาดูสวยน่ารักของเขาอยู่แล้วนะ นี้พอมีการสร้างมาเป็น Kay Vess เนี่ยมันก็มีความแปลกๆตลกๆนะซึ่งจริงๆแล้ว เขาก็ออก Ubisoft เขาออกบอกแล้วล่ะว่า ความต้องการของเขาจริงๆเขาต้องการให้เราไม่ต้องมองตัวละครเนี้ยเป็นผู้หญิงเว้ย เขาอยากจะให้ดูเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ก็เลยแบบเอาความแบบ เป็นผู้หญิงอ่ะ ของนางออกไปอะไรที่มันดูแบบสวยหรือเขามองว่าตรงจุดนั้นมันทำให้ดูเป็นผู้หญิงไปใส่เพิ่มอาจจะหน้าตากรามอะไรเงี้ยให้มันดูแบบแข็งแรงขึ้นดูลุยๆขึ้นเอางี้แล้วกัน เพราะนั้นมันก็เลยหลุดจากลุคของตัวจริงของ humberly gonzalez ไปเยอะนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวผมจะเล่าต่อด้วยว่าแล้วจริงๆตัว Humberly เองเขามีความคิดเห็นแบบใดนะ สุดท้ายหัวใจของไอ้ดราม่าอันเนี้ยที่มันปะทุขึ้นมาล่าสุดมันคือเรื่องของการที่ Creative Director คนหนึ่งของ ตัวเกม Star Wars Outlaws เนี่ยเขาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ใน Washington Post นะว่าสำหรับใครก็ตามผู้คนแฟนๆที่ติเรื่องหน้าตาของตัวละครอะไรแบบเนี้ยว่าเป็นพวก bad faith ซึ่งเราจะเห็นแล้วล่ะว่าก็หลายๆเพจก็จะบอกว่าเนี่ยมันก็ต่อว่า ผู้เล่นหรือแฟนๆที่ไปติเขาว่าพวกนี้มันเป็นพวกใจหยาบนะเป็นพวกมีอคติเป็นพวกนู่นพวกนี้ต้องบอกงี้ว่า bad faith มันแปลได้หลายความหมายนะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อตรงนี้ผมก็ขอกลับไปที่จุดเริ่มต้นก่อนจุดเริ่มต้นเนี่ย ต้องขอพูดถึงตัวละคร Kay Vess ก่อนนะครับ พอมีดราม่ามาเนี่ย ผมก็ได้ไปติดตามอยากรู้ไว้ว่าเฮ้ยแล้วตัว Humberly เขา มีความคิดเห็นแบบใดวะ นะครับเพราะว่าเราก็อยากเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นคนปกติเนี่ยถูกเอาไป motion ใช่ไหม ถูกเอาไป cap แล้วก็มันไม่ได้ตรงเงี้ย เขาจะถูกบูลลี่ไหมแล้วก็เขาจะมีความคิดเห็นยังไงซึ่งเอาจริงๆถ้าพูดถึงความเป็นมืออาชีพในวงการก็เขาจะชอบไม่ชอบจริงๆน้อยคนนะที่ในวงการนักแสดงของฝั่งต่างประเทศเขาจะแบบกล้าออกมาบ่นมาพูดอะไรกับนายจ้างอ่ะว่าง่ายๆมาบ่นกับลูกค้า แต่ผมก็ได้พบความจริงบางอย่างว่าจริงๆแล้ว humberly gonzalez เขาก็มี trauma ในอดีตบางอย่างไว้ซึ่งแม่งเชื่อมโยงกับตัว Kay Vess แล้วก็เรื่องราวของ Star Wars Outlaw ด้วยก็เหมือนเป็นความตั้งใจของทีมสร้างอยู่เหมือนกันนะที่ เอา Humberly มานะครับคือต้องบอกตรงว่าตัวนางเองเนี่ยมีความชัดเจนในเรื่องแนวคิดของความเท่าเทียมพอสมควร พูดง่ายๆว่า มันก็มีกลิ่นที่ทุกคนจะเห็นได้ชัดนะครับว่าUbisoft เขาตั้งใจ เลือกคนนึกออกไหม นางก็ เล่าจากบทสัมภาษณ์ว่า พูดถึง trauma ในอดีตของนางนะว่าเคยเป็นนางเกิดที่เวเนซุเอลาใช่ไหมแล้วก็ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่เหมือนแบบ การเมือง ของเวเนซุเอลาแม่งไม่มั่นคงมีปัญหาแหละซึ่งคุณน่าจะพอนึกภาพออกประเทศที่แบบทุกอย่างแม่งล่มแล้วก็ กฎหมายไม่มีขื่อมีแปรนะมันก็มีขบวนการเผด็จการอะไรต่างๆนานาที่ มีความใช้ความรุนแรงแล้วกันแล้วก็มีการทารุณ ต่างๆนานานะครับกับชาวบ้านชาวเวเนซุเอลานะครับทำให้มันมีเกิดการอพยพลี้ภัยกัน humberly gonzalez เป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ลี้ภัยนะครับที่ได้รับการ ช่วยเหลือจากประเทศแคนาดาก็คือลี้ภัยได้มันจะมีช่วงเวลาหนึ่งนะที่มันเป็นเหตุการณ์แบบนั้น ก็ลี้ภัยมาที่แคนาดาแล้วก็มากลายมาเป็นเติบโตมาเป็นนักแสดงทุกวันนี้เพราะฉะนั้นถ้าไปดูในข้อมูลของเขาเนี่ยนางก็จะเป็นเขียนเลยว่าก็เป็นคนเวเนซุเอลาที่มาเติบโตที่แคนาดานะครับแล้วก็นั่นแหละ ทำตามฝันเป็นนักแสดงขึ้นมาเหมือนทุกวันนี้ ในบทสัมภาษณ์คือเขาจะพูดตลอดเวลาเลยว่า ความเจ็บปวดอึดอัด ตรงนั้นเนี่ยมันแบบถ่ายทอดลงไปตัวละครเคเพราะนั้นเคเนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่ underdog นิดนึง ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า outlaw เพราะฉะนั้นคุณก็จะเห็นว่ามันมีกลิ่นที่เขาพยายามแหละไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกายอาชีพหรือว่าสถานะของ Kay Vess เนี่ยมันค่อนข้างจะใกล้เคียงกับฮานโซโลถ้าคุณสังเกตดูดี พ่อ smuggler สุดหล่อของเรา คือเอาง่ายๆไอ้ outlaw เนี่ย Star Wars มันก็มีไม่กี่อาชีพนะไม่ว่าจะเป็นพวกแบบใต้ดินขนของเถื่อนลักลอบคือเรียกว่าไม่มีมิตรไม่มีศัตรูทำได้หมดเพื่อผลประโยชน์อะไรแบบนี้ ซึ่ง Kay Vess ก็จะเป็นแบบนั้นนะครับซึ่งเขาพยายามจะเล่าให้เห็นภาพว่าไอช่วงเวลายากลำบากของการที่เป็นผู้ลี้ภัยอ่ะไม่ต้องทำทุกอย่างเพื่อเอาตัวรอดเว้ยแล้วก็มาเชื่อมโยงกับตัวละครเคอะไรแบบนี้นะ อ่ะมันก็เป็นดราม่าหนึ่งของชีวิตเขาซึ่งผมก็ เคารพไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ทีนี้มันมาติดอยู่เรื่องหนึ่งไว้คือ เขาก็ดันมาเชื่อมโยงกับบทบาทของในการทำหน้าที่ที่ได้มาแสดงและให้เสียงพากย์เป็น Kay Vess มีการพูดชัดเจนเลยว่า เป็นเรื่องแบบที่น่าทึ่งและดีใจมากๆที่ ผู้หญิงได้มีโอกาสมาเป็นตัวแสดงนำ ได้มีความโดดเด่นในการทำงานที่ผู้ชายเป็นใหญ่ หรือในโลกของวิดีโอเกมที่ส่วนมากจะมีแต่ผู้ชายโดดเด่นและเป็นใหญ่ humberly gonzalez เนี่ยเขาอายุปัจจุบันน่า32 33นะคือเด็กกว่าผมแค่ 2-3 ปีนะ ก็คือผมเกิดก่อนแค่ 2-3 ปีเองเพราะฉะนั้น สื่อต่างๆก็น่าจะรู้พอๆกันแล้วก็เขามาอยู่แคนาดาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยคิดว่าที่แคนาดาก็น่าจะมีวิดีโอเกมเล่นป่าวะ คือมึงบอกว่า ในโลกของวิดีโอเกมและในโลกของการทำงานพวกนี้มันในโลกของการทำงานจริงโอเคผมอาจจะไม่เถียงว่าบ้านเขาอาจจะไม่ได้ให้โอกาสผู้หญิงหรือเพศทางเลือกเพศแตกต่างขนาดนั้น ผู้ชายอาจจะเป็นใหญ่อันนี้ต้องดูด้วยนะว่าเจ้าของบริษัทเป็นใครหัวหน้างานเป็นใครคือแบบบริบทมันซับซ้อนอ่ะมันไม่สามารถจัดได้เลยว่า มันเหยียดเพศหรือเปล่าณตอนนั้นนะอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันสำหรับวัฒนธรรมของทางแคนาดานะแต่ทีนี้แล้วในโลกของวิดีโอเกมเนี่ยมันไม่มี ชนชาติมันไม่มีภาษาถูกปะคือทุกๆคนที่มีเครื่องเล่นเกมแม่งเข้าถึงได้หมด humberly gonzalez บอกว่าโลกของวิดีโอเกม นั้นส่วนมากจะมีแต่ผู้ชายเป็นใหญ่ โอ้ <laughs> humberly ไม่รู้จักจิลวาเลนไทน์เหรอวะเชี่ย ตอนผมเด็กๆเนี่ย ตัวละครถ้าพูดถึงตัวละครแบบในดวงใจอะ ไม่ต้องบอกไม่จำกัดเพศด้วยนะ คุณนึกถึงจิลวาเลนไทน์คนแรกเลย จิลวาเลนไทน์แม่งคือหลายๆความทรงจำของผมมากอะแล้วผมว่าเด็กทุกคนในวัยนั้นเนี่ยคือหลับตาฝันนอนก็ดีตื่นก็ดีแม่งมีแต่จิลวาเลนไทน์อยู่ในหัวนะช่วงที่ทั้ง ตอน Resident Evil 1 มาแม่งไม่เท่าไหร่นะตอนภาค 3 ออกมาเนี่ยโหเหี้ยไม่มีใครแบบไม่รู้จักจิลวาเลนไทน์บ้างวะแล้วมึงไม่รู้จัก Tomb Raider วะ <laughs> ลาล่าคอฟมึงรู้จักไหมเนี่ยมึงไม่รู้จักลาล่าคอฟเหรอวะ ไล่ยิงแม่งทั้งคนทั้งปีศาจสัตว์ป่าอะไรสารพัดเลยนะคนเดียวนะควงปืนคู่พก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  มึงไม่รู้จักแซมัสอาเลนเหรอวะไอ้เหี้ยเกมตั้งแต่สมัยแบบพวกเรายังไม่เกิดกันอะน้องแฮมเบอรี่นี่ก็ยังไม่เกิดมันมีมาก่อนแล้วนะ <laughs> ตัวละครนำหญิงที่แบบ รู้ว่าผมเข้าใจไว้ว่า หลายๆเกมตัวละครนำที่เราบังคับ main character มันก็เป็นผู้ชายใช่ไหมแต่ผมว่าสัดส่วนมันเกมประสบความสำเร็จส่วนมากเลยอะตัวละครนำ ที่คนชื่นชอบแม่งเป็นผู้หญิงนะเว้ย Final Fantasy มึงไม่รู้จัก น้องทีฟ้าล็อกฮาร์ดเหรอวะไอ้เหี้ย ทำไมถึงพูดออกมาในเชิงนี้มันมีคนเขียนบทให้เปล่าผมไม่รู้นะแต่ว่า ผมว่าพออ่านถึงตรงจุดที่นางมองว่าโลกของวิดีโอเกมมันเป็นโลกที่ส่วนมากผู้ชายเป็นใหญ่เนี่ยผมตกใจเลยนะว่าแบบไอ้เหี้ยหลายๆเกม แม้เกมที่ main character เป็นผู้ชายเนี่ยมึงเชื่อไหมอย่าง Metal Gear Solid เนี่ยตัวละครมึงบังคับก็เป็นผู้ชายใช่ไหม กูไม่เคยจำตัวผู้ชายได้เลย <laughs> เหี้ยกูจำได้แต่ตัวผู้หญิงในเกมที่รับโผล่ออกมาตัวผู้หญิงในเกม Metal Gear แม่งมีเสน่ห์มากแบบโห คือมึงคนเขียนบทมันทำมาดีนะให้อยู่ในซีรีส์แบบจราชนสายลับนึกออกไหม มันเหมาะสมมากๆถึงแม้เราจะไม่ได้บังคับมันมากก็ตามเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ดีงามในเกมที่กำลังเล่นอยู่นึกออกปะ นั่นแหละก็คือสิ่งที่ผมแบบติดใจนะทั้งหมดที่พูดมาก็ทำให้เห็นแล้วล่ะว่ามุมมองของ Humberly เขา เป็นแบบใดเดี๋ยวนี้ผมถึงบอกไงว่า Ubisoft มันเข้าใจเลือกคนน้องๆโอเคเรากลับมาสู่ข่าวของ Washington Post ข่าวของ Washington Post เนี่ยเขาก็ได้ไปสัมภาษณ์ Julian Gerighty Creative Director ของเกม Star Wars Outlaws ใช่ไหม ซึ่งก็อย่างที่ผมเกริ่นไว้ตอนแรกเขาออกมาพูดว่า ไม่ว่าใครจะบอกว่าตัวละคร Kay Vess เนี่ยมันไม่ดียังไงคือจริงเขาก็เป็นเหมือนหัวหน้าทีมการออกแบบนั่นแหละแปลว่าไอเดียของการแต่งหน้าตาอะไรของตัวละครเนี่ย ก็ฝีมือทีมเขานะครับ เขาอธิบายว่า K เนี่ยถูกสร้างมาให้เข้าใจได้ง่ายและเป็นจอมโจรจุนจ้าน ที่ลงเอยด้วยการฝ่าฟันเรื่องราวนี้ไปให้ได้ ตัดสินใจผิดพลาดบ้างและเต็มไปด้วยอารมณ์ขันความอ่อนน้อมถ่อมตนและความแข็งแกร่งในเวลาเดียวกันนั่นคือสิ่งที่สำคัญสำหรับฉันและเธอสวยงามมาก อันนี้มันเป็นกบฏกวีเชคสเปียร์หรือเหี้ยอะไรวะ ผมรู้ว่ามันดู perfect สวยงามแต่ ตัวละครที่ดีอ่ะมันต้องไม่ perfect เว้ยน้องๆมึงเคยเห็นตัวละครที่ดีตัวไหน perfect ไหม มึงจะสังเกตได้ถึง wording หลายๆอย่างว่าเขาพยายามจะทำให้มันมีทั้งความอ่อนโยนความแข็งแกร่งความ เข้าถึงง่ายความตลกความเจ็บปวดในชีวิตเค อะไรต่างๆนานาให้มันดูแบบ balance ถูกป่ะ ก็อย่างที่บอกครับว่าเขาพยายามจะทำให้ตัวละคร Kay Vess มันไม่มีเพศ นะนึกออกไหมเพราะนั้นตัวละครหลักของเกม Star Wars Outlaws นะครับไม่มีเพศนะน้องๆคือจะเป็นเพศใดก็ได้เรียกว่าเปิดกว้างแล้ว ผมไม่เข้าใจจริงๆว่าในโลกวิดีโอเกมเนี่ย เราจะต้องการให้มีเพศไปทำไม ยกเว้นกรณีเดียว คือ มึงแต่งตัวเป็นเพศนั้นเพศนี้ได้กับ มึงมีกิจกรรมทางเพศในเกมได้ ในเมื่อเรามีเพศส่วนมากอะในเกมนะการมีเพศในเกมเนี่ยบ่งบอกอะไรครับก็บ่งบอกว่าตัวนี้ชอบกับตัวนี้นี้รักกับตัวนี้ถ้าผู้หญิงชอบกันก็เป็นเลสเบี้ยนถ้าเป็นผู้ชายผู้ชายเป็นเกย์เป็นพระเอกกับนางเอกก็ชอบกันก็ปกติอะไรเงี้ยก็ทั่วไปแบบที่เราเคยเห็นมาแล้วก็ ถ้าตัดออกไปอ่ะสมมุติว่าไม่พูดถึงเลยว่าใครเป็นเพศไหนเรารู้ได้ไงเราก็ดูจากพฤติกรรมที่เขาแสดงในเกมและเสื้อผ้าหน้าผมนึกออกไหม ทีนี้พอคุณบอกว่ามันไม่มีเพศ แล้วเสื้อผ้ามันก็จะเป็นชุด ทรงๆเหมือนที่เราเห็นใน teaser ตัวอย่างที่เคใส่ ไอ้เหี้ยนั้นมันก็ชุดผู้ชายหรือเปล่า <laughs> กางเกงขายาวอ๋อจริงๆผู้หญิงก็ใส่เกงขายาวได้นึกออกไหมแล้วถ้าเกิด มีผู้หญิงที่อยากจะแต่งตัวเคให้เป็นผู้หญิงอ่ะเพราะคุณบอกเคเป็นเพศอะไรก็ได้แล้วแต่ทุกคนจะจินตนาการถ้า player สักคนอยากให้เคเป็นผู้หญิงอ่ะ มึงจะตอบสนองความต้องการของ player ลูกค้าของมึงคนนั้นยังไง ในเมื่อมึงก็ไม่ได้ set up ให้มัน ไปสักทางใดทางหนึ่งถ้าอย่างนี้นะผมจะบอกวิธีการให้มึงต้องให้ edit ตัวละครได้ไปเลยตั้งแต่ต้น ชื่อ Kay Vess แต่สร้างตัวได้ มึงก็เลือกไปเลยเหมือน Cyberpunk อ่ะ Cyberpunk เนี่ยเลือกเพศได้ไม่พอแม่งเลือกอวัยวะเพศได้ด้วย แล้วในเกมก็มีกิจกรรมทางเพศจริงๆแล้วผมรู้สึกได้ถึงความหลากหลายจริงๆเลยเว้ยแม้ตัวละครเราหน้าตาเป็นผู้ชาย แต่ มึงไปจีบผู้ชายได้ หรือมึงจะไปอยู่ไป มึงหรือมึงจะขับรถไปคอนไปขึ้นห้อง สาวก็ได้ และแม้ตัวละครมึงหน้าเป็นผู้หญิง เหมือนกันมึงก็ไปจีบสาวได้เหมือนกันอันนี้หลากหลายไอ้เหี้ย เพราะมันหลากหลายมันต้องหลากหลาย2มิตินะหลากหลายมิติแรกคือตัวอัตลักษณ์ของ player หลากหลายอีกอย่างหนึ่งคือบทบาทที่ player มีอิสระในการเลือกเล่นน่ะ ทีนี้พอมึงยัดทุกอย่างมาในตัว Kay Vess แล้วก็บอกว่ามันเป็นไม่มีเพศอะไรเงี้ยเป็นแบบ non binary เนี่ยเป็นแบบเพศตรงกลางเนี่ย ก็ทีนี้มันก็กลายเป็น ไม่รู้จะไปทางไหนเลยแล้วสีสันอยู่ที่ไหนเพราะผมเห็นแล้วชุดเสื้อผ้ามันก็จะทรงๆคล้ายๆกันนะเป็นชุดแบบอวกาศซึ่งมึงดูก็จะรู้ว่ามันก็ไม่ได้ ไปเอียงไปทางเพศใดเพศหนึ่งนะครับเพราะว่าเขา ตั้งใจให้มันมาเป็นอย่างนั้นนี่คือผมกลัวมันจะจืดมากนะในเรื่องของตรงนี้อันนี้ไม่พูดถึงความสนุกของ gameplay หรือการต่อสู้อะไรในเกมนะอันนั้นค่อยไปว่ากันแต่อันนี้พูดถึง moment ที่เราได้เห็นและจินตนาการต่อไปว่า มันจะเป็นไปยังไงต่อวะสำหรับไอเดียที่เขานำเสนอมาขายนะครับและอย่างต่อมาคือผมมั่นใจว่าเกมนี้ไม่ได้ทำกิจกรรมทางเพศมาแน่นะครับเพราะว่าไม่ได้โฆษณาไปทางนั้น ซึ่งบอกก่อนนะเพื่อนๆพอผมพูดอย่างเงี้ยจะดูแบบเฮ้ยเล่นเกมมันมีเกี่ยวอะไรกิจกรรมทางเพศวะต้องบอกว่ายุคสมัยนี้ถ้า storyline ของเกมเนี่ย มันนำไปสู่ ฉาก love scene หรือบางอย่างที่มันทำให้เนื้อเรื่องมันสวยงามขึ้นแล้วก็อิ่มเอมขึ้นอะไรเงี้ย โดยอาจจะไม่ต้องเห็นฉาก sex scene อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม มันก็ใส่ได้นะเพราะมันก็คือเหมือนหนังเรื่องนึงอะที่มึงบังคับได้นึกภาพออกปะ มันมีความรักได้มีอะไรได้นะซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีไหมแต่เท่าที่ ตามข่าวมาถ้า Outlaw มีผมว่าน่าจะมีคนออกมาโพสต์แชร์กันแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเกมมีเรื่องของพวกนี้แล้วดีหรือไม่ดีนะเว้ยแต่ว่าถ้าบริบทมันเหมาะที่จะมีแล้วมันเสริมอะไรบางอย่างมันก็มีได้เว้ยแต่นั่นแหละผมถึงบอกไงว่า พอถ้ามันไม่มีอ่ะมึงมาพูดเรื่องเพศของตัวละครอะไรอย่างเงี้ยแม่งไม่มีความหมายเลยเพราะว่า คนเล่นมันไม่แคร์อยู่แล้วมันไม่โลกความเป็นจริงนะโลกความเป็นจริงอ่ะตัดสมมติตัดเรื่องเพศเรื่องของกิจกรรมทางเพศต่างๆออกไปการที่คนใดคนหนึ่งจะเป็นเพศใดเพศหนึ่งอ่ะมันก็มีกิจกรรมอื่นให้ทำนึกภาพออกปะที่เป็นชีวิตจริงของมึงอ่ะมึงอาจจะเสพเพลงแบบนี้ดูหนังแบบนี้คุยกับเพื่อนแบบนี้จริตชอบแบบนั้นแบบนี้ซึ่งไม่เกี่ยวกับกิจกรรมทางเพศด้วยนะมึงก็มีอิสระในการทำอะไรก็ได้แต่อันนี้มันวิดีโอเกมไงมันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่ simulator life ที่จะมองชีวิตจริงอ่ะมันเป็นวิดีโอเกมที่แม่งแฟนตาซีแล้วก็มึงไม่มีอะไรนอกจาก Open World แล้วก็ไล่ยิงกับศัตรูอ่ะ มึงจะใส่เพศมันทำเหี้ยอะไรวะ <laughs> แล้วส่วนมาก AI ในเกมเนี่ยก็เป็นผู้ต่างดาวด้วยนะแล้วก็เป็น Stormtrooper แล้วอย่างนี้ Stormtrooper ก็ไม่ต้องมีเพศถูกไหมเพราะว่ามึงก็ไม่รู้อยู่แล้วว่ามึงใส่หน้ากากอยู่มันจะเป็นเพศอะไรอ่ะแล้วทำยังไงอ่ะ ปวดหัวว่ะ ตั้งแต่แบบมึงกล้าใส่เพศมาในหุ่น R2-D2 กูเนี่ยแล้วก็บรรดาหุ่นยนต์หรืออะไรต่างๆในเกมเนี่ยแม่งเริ่มมีเพศเนี่ยมึงสังเกตเดี๋ยวแม่งเริ่มปั่นป่วนไปหมดแล้ว ความหลากหลายที่พวกผู้คน ที่เขามีความหลากหลายทางเพศเขาเรียกร้องต่อสู้กันคือเขาแค่อยากได้ความเท่าเทียมเว้ยแบบ มึงเลิกมาดูถูกกูได้ไหม กูเดินไปไหนแต่งตัวยังไงอ่ะแบบมึงเลิกมองเหยียดว่ากูเป็นตัวประหลาดได้ไหมกูก็มีสิทธิเท่าเทียมกับมึงเหมือนกันนะเว้ยกูไม่ได้ไปเป็นบนหัวพ่อมึงอะไรแบบเนี้ย คือแค่นั้นเองนะ <laughs> ผมว่าเขาไม่ได้ต้องการคือจริงๆเอาจริงๆเลยผมก็มีเพื่อนที่เป็นต่างเพศอะไรอย่างเงี้ยเยอะนะเขาก็ขำนะเวลาผมพูดเรื่องว่ามึงคิดยังไงวะไอ้เหี้ยที่พวกโวกมันบอกว่าหุ่น R2-D2 เป็นเลสเบี้ยนนะไอ้สัตว์ เขามันคือปัญญาอ่อนอ่ะเหมือนเราเอาผมเป็นผู้ชายใช่ไหมผมก็ ไม่ได้มองว่าทั้งเกมชายแท้ก็ต้องชายแท้อะไรเงี้ยกูไม่สนด้วยนะตัวละครเอกสุดท้ายมึงจะแบบ มาเปลี่ยนใจตอนจบแล้วก็เป็นเกย์เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็เรื่องของมึงนะเว้ยถ้าเกมแม่งสนุกเนอะวะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เป็นความปั่นป่วนอะที่เขาใส่เข้ามานะครับแล้วก็นั่นแหละมันก็นำพามา ให้เราเจอกับเกมในยุคสมัยนี้ที่แม่งเป็นแบบนี้และก็จะดำเนินต่อไปสักพักนึงแต่ผมคิดว่าไซเคิลของมันน่าจะไม่ได้อยู่นานนะเพราะว่าทุกๆเกมที่เกิดเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ยแม่งขาดทุนเว้ย แล้วก็โอเคยกเว้นสิ่งเดียวที่จะหลงเหลือได้คือการแฝง agenda ของเขานั่นแหละที่มันจะเข้าไปสู่ เป้าหมายอะไรบางอย่างที่เขาต้องการซึ่งภาคประชาชนอย่างเราอย่างผมอย่างคุณเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถล่วงรู้ได้หรอกว่าเจตนาจริงๆเขาจะทำอะไรนะแต่เป็นว่าในฝั่งของเกมผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งมันก็ พอมันขายตรงนี้ไม่ได้อะมันก็คงไม่มีทางออกอื่นนอกจากซาลงไปเองหรือเปล่า ก็เดี๋ยวเราติดตามชมกันต่อแต่ถ้ามันมีอะไรประหลาดๆแบบนี้ก็นี่แหละมันก็จะมีอะไรให้เราทำไงมีอะไรให้เอามาคุยกันสนุกๆแบบนี้นะครับหลังจากที่ julian gerighty อธิบายเรื่องของความสวยของ ตัวเคแล้วเนี่ยก็เขาก็มาบอกว่าพวกผู้คนที่ต่อต้านหรือมาตำหนิมาคอมเมนต์วิจารณ์อะไรแบบเนี้ย เป็นพวก bad faith หรือแปลภาษาไทยเขาบอกประมาณว่าไอ้พวกนี้มัน ไม่มีคุณค่าแก่การมาต่อรองเสียเวลาเหมือนคุยกับคนพาลน่ะมึงก็คุยกันไม่รู้เรื่องคุยกับคนบ้าคุยกับคนเมาอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมาอะไรแนวๆนั้นประมาณว่าไม่ให้ค่าคนที่มาติแล้วกัน คุยกับพวกมึงไปก็เสียเวลา คุยกันไม่รู้เรื่องหรอกอะไรแบบนี้ซึ่งเขาใช้คำว่า bad faith เพื่อนๆ bad faith เนี่ยมันแปลได้หลายความหมายนะเท่าที่ผมไปหาดูแต่ว่าผมไม่มีเวลาผมไม่มีเพื่อนชาวต่างชาติเลยเว้ยที่จริงๆ เขาสามารถอธิบายคำนี้ได้จริงๆไหมถ้าแบบแปลเราแปลกันปกติมันก็จะแปลได้เช่นอคติ จิตใจไม่บริสุทธิ์ความไม่สุจริตความหลอกลวงความเชื่อในทางที่ผิดหรือว่า ความเชื่อที่ไม่ถูกต้องออกแนวทางลบอะเอาง่ายๆทีนี้ส่วนมากในเพจของไทยเราใช้เลยคำว่าไอ้พวกใจหยาบทีนี้คำว่า bad faith เนี่ยเราต้อง to be fair กับตัว julian gerighty ด้วยนะว่า bad faith มันสามารถแปลว่าใจหยาบได้ไหมวะอ่ะเพื่อนๆมาช่วยผมคิดสิ ก็ ถ้าคำว่าอคติจิตใจไม่บริสุทธิ์ไม่ซื่อตรงไม่สุจริต จริงๆมันก็เป็นคำสุภาพเหมือนด่าทางอ้อมเหมือนมึงด่าเพื่อน ว่า อีพวกอคติ อีพวกใจไม่บริสุทธิ์อะไรเงี้ยนึกออกไหมแต่ถ้าเอาแบบตรงๆภาษาชาวบ้านถามว่าไอ้พวกใจหยาบ อะไรเงี้ยก็ผมว่าก็ใกล้เคียงนะก็พอได้อยู่แต่นั่นแหละอย่างที่บอกต้อง to be fair นะว่าเขาอาจจะไม่ได้หมายถึงพวกเราใจหยาบก็ได้เขาจะแบบ พวกนี้มันมีอคติคุยกับมันไปก็ไม่รู้เรื่องอะไรแบบนี้นะเพื่อนๆนะ มันก็เป็นประมาณนี้ละกันสำหรับใครที่รู้ความหมายจริงๆของบริบทนี้แล้วก็ความหมายของคำนี้เนี่ย หรือเป็นคุณครูภาษาอังกฤษนะครับสามารถแชร์กันได้นะมีความรู้เรื่องศัพท์อันนี้นะแชร์กันได้ว่าจริงๆมันแปลว่าใจหยาบได้นะน้องถ้ามันอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยผมก็อยากรู้เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมผมก็เป็นกลางนะเนี่ยผมก็ไม่ได้ว่าจะโจมตีอย่างเดียวไม่ได้แบบจะเอาดราม่ามาสาดเทเสียอย่างเดียวเห็นไหมเพื่อนๆ โอเค สุดท้ายนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับข่าวของ Kay Vess นะครับแล้วก็ Washington Post คุณ julian gerighty นะครับ Creative Director ที่ออกมาบ่นๆชาวเกมนิดนึงคือเขามีพูดถึงตอนที่ทาง Ubisoft แถลงการขอโทษเรื่องของ Assassin's Creed Shadow ด้วยนะ เขาก็บอกทีมงานเขานะเว้ยว่าแบบพูดทางทีมงานเขาบอกแหละว่าเนี่ยขณะขอโทษไปแล้วเนี่ยยังมีคนมาบ่นมาอะไรอยู่เลยอะไรเงี้ยเชื่อไหมทาง Ubisoft เขาบอกกับ ทีมงานอะแต่เขาไม่พูดนะว่าใครเป็นคนพูดว่าประมาณแบบอย่าไปสนใจเลยคือไอ้พวกเนี้ย คุยไปก็เสียเวลาแบบ คุยไม่ได้อะประมาณว่าไอ้พวกนี้พวกคนพาลแบบที่ผมบอกอะ นี่ก็อาจจะเป็นแนวคิดนโยบายของบริษัทเขานะแบบกูคุยแล้วอะมึงไม่ฟังกูไม่คุยอะคือประมาณว่ามึงต้องปรับจูนมาคุยในเลเวลที่กูต้องการถ้ามึงไม่คุยใน way ที่กูต้องการก็คือกูไม่คุย <laughs> ประมาณนี้นะครับ โอเคสุดท้ายนี้ก็ ใช้เวลามานานพอสมควรแล้วก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับข่าวนี้นะครับผมมีเหตุการณ์อะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตมาคุยกันสนุกๆมันๆแบบนี้อีกนะครับ ก็สนับสนุนกันง่ายๆโดยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่อง TALK CONTROL ด้วยทางด้านล่างนี้นะจ๊ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนดูหนังเล่นเกมดูซีรีส์อย่างมีความสุขนะครับผมและอย่าลืมรักษาสุขภาพขับรถกันอย่างระมัดระวังด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย